ไม่สนับสนุนการพนันนะครับนะอนุรักษ์วัฒนธรรมภาคใต้ครับนะ ไม่สนับสนุนการพนันทั้งสิ้น สยาม ไม่สนับสนุนการพนันทั้งสิ้นนะครับนะ เล่เป็นกีฬานะครับนะวัฒนธรรมไทยครับ สวนส้มอาปาเช่ ปิดมันไม่ตกเด้ ปิดเม่นไม่เป็นไม่ต้องเม่นกันนะตาแต่เล่พ่อไม่ต้องเม่น ตาแต่เล่ไม่ต้องเม่นนะ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับนะ กีฬาพื้นบ้านวัวชนไม่สนับสนุนกันป่านั้นนะครับนะ เอาไปเยี่ยตน พี่บอล ไหนต่ออ่ะ เอาไปเยี่ยโตตายโอ้งแล้วครับเป็นไง มีต้องมาจนตีหลังจากขู่นี้ดอกกาวเป็ด หลังจากขู่นี้ดอกกาวเป็ดกับ หลังจากขู่นี้ดอกกาวเป็ด เรามาเล่คู่นี้นะครับนะคู่ที่อยู่ในจอในตันชนะในอยู่ที่จอตันผู้ชมนี้นะครับนะเป็นการจะร้องอาปาเช่กับสวนส้มนะครับนะอาปาเช่ตัวนี้ก็เพไม่ดีสนามกีฬาโกบานนานาชาตินะสวนส้มนี่ก็ชนะบอโลนะครับนะชนะบิ๊กเต่าก้องเสียนเบลกาดาเกือกนะครับนะที่สนามกีฬาโกบานบอโลกับตัวนี้เริ่มเกมแล้วนะครับนะอาปาเช่บุกก้นกับอาปาเช่อัดกับเดินอัดเดินอัดกับนิดไส้มันนะครับนะเดินอัดเลี้ยวมัดขวัดโต้นะครับนะเดินอัดอาปาเช่อัดอัดอัดโต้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 รัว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 เร็วรัวรัวพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นดอกนี้น่ากลัวนะครับนะ พ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้น เดินอย่างเดียวกับเดินอย่างเดียวอัดรุ่นอัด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  บ้านป้อมโตนะครับบ้านป้อมเรียกรุ่นนะครับมีไอ้โตเลยวันนี้ แต่มันเก่งแรงนะอาปาเช่นะ
ที่กัน
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว โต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  เวง ทีเดียวนะครับนะ ทีเดียวนะครับขาโค้ทีเดียวเลยครับ
เดียวแต่ตัวเราเต้านี่ ครึ่งเดียวกลางรัวบอล
กดติดตามก่อนครับกดติดตามก่อน คนนี้ยังไม่ได้กดติดตาม Facebook นี้ครับกดติดตามไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวจะไล่ หวยดอกกาวเป็ดแล้วนะครับนะกดติดตามก่อนครับ กดติดตามก่อนครับ กดติดตามก่อนกดติดตามก่อนใครยังไม่กดติดตามเฟซที่กดติดตามก่อนครับ ช่วยกดติดตามก่อนครับ ชัดไหมอ่ะชัดไหมอ่ะชัดไม่ชัด ช่วยตอบที่อ่ะชัดไม่ชัด ชัดไม่ชัดชัดไม่ กิ้วหลับไม่ใช่กิ้วแบบกิ้วกิ้ว เอาไปเจ้เวงกับลักเวงกับพ่อลักเวงกับลักเวงเอาไปเจ้ลักเวงเอาไปเจ้ลักเวง เอาไปเจ้ลักเวง เอาไปเจ้ลักเวง แต่งิ้วต่อกลางวิ่งแต่งิ้วกันลาวหลักวิ่งเลยครับ งิ้วเบื่อแล้ววิ่งนะครับนะ หน้าไม่ค่อยเอาหัวเลยนะอาปาเช่ ความเพื่อนไม่ทำได้ที่วิ่งหัวเราเลย
โอ้ย
เมื่อที่นะ
ไม่รู้เดียว
ยืดไปตั้งนี้
โยก นุ้ย